ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ Honda ครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ตัวไฟหน้าหลอดไส้นะ ตัวนี้จะเป็นที่เขาเรียกกันก็คือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนะครับ ก็วันนี้ติดตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ รายการก็คือนะครับ จะมีไฟหรี่เลี้ยว two in one หนึ่ง ด้านหน้าครับ รายการที่สองเป็นด้านหลังครับ แล้วก็ไฟผ่าหมากรายการที่สามแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนรายการที่สี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนนะครับ ก็คือไฟหรี่เลี้ยวนะครับของเดิมนะครับ ของเดิมที่รถจะเป็นแค่เปิดซื้อกุญแจมาจะเป็นแค่ไฟหรี่สอดส้มๆเหลืองๆตรงนี้นะครับ แค่ตรงนี้ครับ นี่เราทำเป็นวงจรแล้วก็ทำเป็นสี่ดวงเลยนะครับ บนล่างครับ ซ้ายขวานะครับ นะครับ ติดสองสองตำแหน่งนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกครับ เลือกเป็นสีขาวนะครับนะครับ ก็ข้อดีของ แอล อี ดี ก็คือจะประหยัดไฟมากขึ้นครับ แล้วให้แสงสว่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็นะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เพิ่มในการมองเห็นมิติตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ที่สำคัญก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวครับ จะเปลี่ยนเป็นสีส้มตรงนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ มาดูนะครับโคตรสว่างครับ เมื่อเมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ อ่า เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ นะครับ โคตรสว่างครับกลางคืนนี้มองโคตรชัดครับ โอเคมาดูนะครับ ด้านหลังกันต่อนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงครับ ตรงนี้ครับ จะเป็นสีเดียวกับไฟท้ายเลยนะครับ ไฟท้ายจะดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นครับเนี่ยตรงนี้ครับ ที่เราทำไปเป็นตรงนี้นะครับ สองข้างนะ ตำแหน่งไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ สองข้าง ครับ เป็นสีแดงครับ สีเดียวกับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มในการมองเห็นมิติตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ในระหว่างกลางวันและกลางคืนนะครับ ก็เหมือนกับด้านหน้าเลยครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวจะกระพริบเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ได้ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ โคตรชัดครับ นะครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับรายการสุดท้ายรายการที่สี่ตรงนี้ ที่บอกนะครับ เปลี่ยนไฟส่องป้ายทะเบียนครับ ของเดิมจะเป็นหลอดไฟเล็กๆนะครับ เหลืองๆส้มๆนะครับ ค่อนข้างร้อนแล้วกินไฟนะครับ นี่เราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะครับ เป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ โอเคนะครับมาดูรายการสุดท้ายครับรายการที่สามที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ตรงนี้ครับก็คือเปลี่ยนแทนของเดิมไปได้เลยครับ ตรงนี้ตรงรุ่นนะครับ ก็ครับการใช้งานก็ง่ายๆครับโยกซ้ายโยกขวาครับอันนี้เราเปิดซ้ายอยู่ถ้าเราโยกไปขวาเลยนะจะเป็นไฟผ่าหมากได้เลยนะครับ นะครับ ปิดตรงตรงลบกดลงตรงกลางคือปิดนะครับ อ่านะครับหรือเราเปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่นะครับ แล้วเราก็โยกมาซ้ายก็เป็นไฟผ่าหมากได้เช่นกันนะครับ กดลงตรงกลางคือปิดนะครับ นะครับ โอเคนี่จะปิดซ้ายไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ กดตรงกลางปิดครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคู่กับแสงไฟหรี่เลี้ยวที่เราทำนะครับ ก็ไฟผ่าหมากก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ถ้าเปิดไฟผ่าหมากอยู่ข้างหน้าจะติดสี่ดวงพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งบน ทั้งบนและล่างครับ ซ้ายและขวานะครับ โคตรชัดโคตรสว่างครับ ดูข้างหลังครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ไฟผ่าหมาก ก็เหมือนเดิมครับ ปิดไฟผ่าหมากก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่เหมือนเดิมนะครับ อ่าครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ เวฟร้อยยี่ห้าปลาวาฬนะครับ ตัวนี้ที่วัยรุ่นเขาเรียกกันปลาวาฬนะครับ ตัวตัวก่อน แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ปลาวาฬนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ขอบคุณครับ